Of life.
เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะวันนี้ผมชื่อชายอยู่เกม DRAGON BALL XENOVERSE ทู Revamp อีกเช่นเคยนะครับ โอ้โหหลังจากที่ไม่ได้ cast เกมที่นี้ตั้งนาน เพราะฉะนั้นลุยกันต่อ
どうした？
ตอนนี้นะครับผมได้ไปทำการฟาร์มเวลมาอย่างหนักนะครับ จนเลเวลตอนนี้มันเป็นร้อยหกแล้ว มันเกินหนึ่งร้อยด้วยเว้ยอันนี้ผมเพิ่งรู้จริง เพราะตอนนั้นมันเต็มเท่าไหร่ครับแปดสิบแปดสิบมาเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าตอนนี้มันมันปาไปประมาณร้อยยี่สิบนะครับ จากที่เพื่อนผมบอกว่ามันมันตันประมาณร้อยยี่สิบกว่ากว่าร้อยยี่สิบนี่แหละ การสืบสวนเอ่อการตรวจสอบเป็นยังไงบ้างนะครับ
わからないわ。何か
ยังมียังไม่มีเบาะแสอะไรเลยแต่บางอย่างที่สำคัญจริงๆ
大事な歴史が変わったみたいなの。
ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน โอ้โห โอ้ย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 
でも何が変わってしまったのか
แก้วเกือบตกนะครับ แก้วเกือบตกเมื่อกี้
思い出せないのよ。
ปัญหาคือฉันจำไม่ได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
うー
การเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างที่ไหนบ้างนะ
ん、どこが変わったんじゃ。喉のところまで出てきとるんじゃが。
อืมฉันรู้ว่ามันมีฉันรู้ว่ามันคืออะไร มันอยู่ตรงปลายลิ้นฉันนี่เอง
俺も誰かのことを
ผมรู้สึกเหมือนกับว่า
忘れてしまっている気がします。
ผมลืมคนสำคัญคนหนึ่งไปเลย ลืมใครอ๋อเนี่ยใช่ ผมก็ลืมเหมือนกัน พระเอกภาคแรก พระเอกภาคแรกมันมันหายไป
どうかしましたか？
มีอะไรผิดปกติไปหรือเปล่า
ああ、持ち帰った仮面ですか。
อ๋อ นั่นคือหน้ากากที่เธอนำกลับมาใช่ไหม
これは一体誰のものでしょうね。
หน้ากากนี้เป็นของใครกันแน่นะ
バーダックさん。いや、
อืม บาดักหรือเปล่านะ
もう一人
ไม่ใช่ คนอื่น
これをつけていた人がいた。
มีคนอื่นที่ใส่เจ้านี่
そうだ。
เหรอ
俺はこの仮面をつけていた人を知っていた。
เออฉัน ฉันรู้จักคนที่สวมหน้ากากนี้อยู่
その人を連れ戻すために俺たちは戦った。
เรากำลังต่อสู้เพื่อนำคนคนนั้นกลับมาเป็นคนที่สำคัญมากคนหนึ่ง
かけがえのない人だったから。俺と一緒にさまざまな歴史をめぐって
เราเดินทางร่วมกันผ่านประวัติศาสตร์
一緒に戦い続けてくれた俺のパートナー。
ไปด้วยกัน และต่อสู้เพื่อฟื้นฟูมันขึ้นมาใหม่ นั่นคือคู่หูของผมไง เออจำได้สักที เพราะว่าถ้าไม่มีพระเอกคนแรกนะครับ ทุกอย่างก็จะกลับไปเป็น ก็คือไม่มีใครปกป้องในภาคแรกนะครับ ไม่มีคนปกป้องในภาคแรกในปีแปดห้าศูนย์นี่ไง นี่ไงผมจำได้แล้วไอ้ครั้งมันขอพรใช่ไหม เอ้า แล้วโทรว่ามา โอ้โห แล้ว มังกรกูโดนฆ่าอีกแล้ว ไอ้ชิบหายเอ้ย ตั้งแต่ปีศาจพิกโกโลมีตอนไหนวะปีศาจพิกโกโลใช่ไหมที่ฆ่ามังกรหนึ่งครั้งแล้วมีตอนไหนบ้างวะลืมแล้วไอ้ที่มังกรกูโดนฆ่าเยอะสามครั้งไหมสามหรือสี่ครั้งนี่แหละหรือแค่สองครั้งวะสามสามครั้ง
あった、この歴史だ。
อ๋อฉันเจอผมเจอประวัติศาสตร์นี้แล้ว
ダメだわ。宇宙が崩れかけてる。
ไม่ดีเลยทุกอย่างกำลังพังทลาย
ここは俺が何とかします。
ฉันจะจัดการเรื่องนี้
あなたは歴史の修正をお願いします。
เอ่อไอ้เหี้ยไม่ทันแล้ว โอเคฝากที่เหลือที่เธอด้วยนะ ฝากกูอีกแล้ว ฝากกูทุกรอบแหละ ในปีแปดห้าศูนย์นั่นเอง ทรังกำลังจะขอพรนะครับ เพื่อให้พระเอกคนแรกปรากฏตัวขึ้นที่นี่นะครับ แล้วโทวะก็โผล่มา แล้วเราก็โผล่มาเหมือนกัน เฮ้ย ใครมันจะไปยอม By Shenron แม่ History Restore ใช่ไหมวะ อ่านถูกอะผิดก็ต้องขอไป
あなたはどうしてここに？
ยัง นี่แก มาได้ยังไงก็
ここまで追ってくるなんてね。ここでドラゴンボールを消してしまえば、
เอ้ยแป๊บ ขอชาร์จทำไมมันมีท่านี้เหมือนวิทย์เลยวะ
あなたたちと戦う歴史そのものがねじ曲がる。
ท่าวาร์ปหนีเนี่ย โอ๊ย
何もかもが変わってしまい、記憶すら消え去るはずなのに、
ยังก่อน มาก่อนกัน
私の計画がことごとく
ผมไม่เปลี่ยนท่าเดิมกลับมานะครับ ท่าต่อสู้เดิม
頭にくる連中だわ。
ผมรู้สึกว่าผมถนัดมากกว่าท่าต่อสู้ที่แบบไปหา mod มาใส่ ก็เลยไปใส่ท่าเดิมมานะครับ ถึงเวลาแล้ว นี่คือซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สองตึงๆ ขอเน้นคำว่าท่านอ่ะเอาไปไหนละ แปลงร่างโชว์ไง ไปอีกแล้ว โอ้โห ไอ้เจ๊ ผมโคตรเกลียดท่านี้เลย ท่าไม่เหมือนวิทย์เนี่ย มัน มันหายไปไหนไม่รู้นะครับ เฮ้ย ไม่ยอม ถ้าไม่ตายอะไรไม่รู้ แต่ว่าต้องอันตรายอย่างแน่นอน อ้าว จิ้มนิ้ว เออ ยังใช้อยู่นะท่านี้ แล้วผมก็ได้เปลี่ยนท่าไม่ตายสุดยอดมา
事情はわからないが、どちらが歴史を争おうとしているかは分かった。
เออ ไป
これ以上
ก่อนการขอลำขึ้นเอาสถานฟ้า
ここで好き勝手はさせない。
เลเวลร้อยแล้วมันจะง่ายๆนะครับ คือผมอัพ อัพเลือดเต็มแล้วนะ มันอัพ มันอัพได้แค่หนึ่งร้อยตันนะครับ แล้วก็ ผมก็อัพตีระยะประชิดกับตีระยะไกลมาค่อนข้างเยอะนะ คือเอาง่ายๆผมแบบเตรียมพร้อมมาเยอะมาก อัพคีอัพ stamina ให้มันสูงๆไว้นะ เผื่อไปต่อยคน
お帰りなさい。歴史改変も収まりましたよ。
อ่า ผมดีใจที่คุณกลับมานะครับ
ありがとうございます。
ミラもいなくなったようじゃし、
และดูเหมือนว่าทุกอย่างจะ
ようやっとこれで一安心じゃな。
<coughs> ไอ้อะ
まだよ。
ในสุดเราก็มีความสงบสุขมาก
まだトアがいるわ。
ไม่ไม่โทว่ายังอยู่
今回のようなことが起こる前にトアを探し出して。
เราจะไป
その必要はないわ。
ต้องพบเธอก่อนที่เรื่องมันจะเกิดขึ้นอีก เออ
時の界王神様。
ท่านไม่เจ้าแห่งกาลเวลา กี้ อะไร เอาเอาไข่ เอาไข่แม่งลูกใหญ่จังมะ
ど、どうやってここまで来れたんじゃ。
เธอเข้ามาที่นี่ได้ยังไง
この時の巣には結界が張られていたはず。
เออควร เอ่อการเวลามันควรได้รับการปกป้องแล้วนะครับ
あなたたちが仮面を持ち帰ってくれたおかげよ。
ทั้งหมดนี่คือของคุณหน้ากาก อ๋อ อันนึง
あれも罠だったのか。
ที่พวกเรานำมา
ついに手に入れたわよ。
นั่นมัน ของเธอไม่ใช่เหรอ
莫大なキリが眠っているわね。これで間違いなく暗黒魔界を復活できるわ。
ของเธอเองเหรอ โอ้โหอ่านไม่ทันละ เพียงพอที่จะฟื้นคืน อาณาจักรปีศาจขึ้นมาใหม่
真の狙いは時々の卵だったのね。
ที่เธอจะใช้ไข่ทุกิ
これだけの力があれば、もう一度時空を操ることも簡単ね。
ด้วยพลังของไข่นี้ ของเวลาและสถานที่เห็นเป็นเรื่องง่ายอีกครั้ง
おかえり、
ยินดีต้อนรับกับมิล่า
ミラ。
นี่มันยังไม่ตายเหรอเนี่ย
もうこんなところに用はないわね。
เอาล่ะ ฉันไม่จำเป็นต้องใช้ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ก็คือมันทำลายที่นี่ทิ้งใช่ไหม ปึ๊บโอ้ยถังเข้าไปใส่ก่อนเลยอันดับแรก เอาเฮ้ยโอ้โหเอาแล้วกระแทกมาโดนตู เอาชิบหาย เอาเฮ้ยไม่เป็นไรเลยใครอะ เอ้ยมาแล้วโอ้ โอ้โหมองได้เหลียบตา แย่แล้ว เฮ้ยยกมือกำปั้นเดี๋ยวพูดว่าอ้าวไม่พูดเลยสักคำแต่บอกว่าพยายามนะ อ่ะพยายามก็พยายามคนใบ้คุยกันก็แค่นี้แหละวะจู้ เออ นอนแป๊บเมื่อย ในปีที่ไม่รู้นะครับว่าปีไหน แล้วเราก็มาแล้ว มาไฟกัน Final Battle เฮ้ยการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเหรอ เอาเว้ยการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเข้ามา
どこまでもしつこい連中。
มาเข้ามาสิวะ
聞こえます。かろうじて通信はつながるみたいです。
เออ
その機体は
ฮา
完全にトアが支配しています。
นี่ก็คือ
俺たちは助けに行くことができません。
ซุปเปอร์ไซย่า ขั้นที่หนึ่ง โอ้
最後の戦いとなるでしょう。
ยัง เออหลบมาปล่อยพลังมันตึงๆ
あなたの力で宇宙を救ってください。
なんてやつ。あのミラをここまで追い詰めるなんて。
ทีไปก่อน โอ้โหต่อยแรงมากเลยนะครับตัวเรา
こうでなくてはな。それでこそ俺が認めた強敵だ。
นี่ก็คือซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สองโอ้ ชิบหายแล้ว
ミラが。
เฮ้ยดันพลัง เออ
なんでそのパワーは。私の設計していない力だわ。
เอ้ยหยุดได้ปะ อืม ชาร์จก่อน
信じられない。私の計算を超えるなんて。
เอาเลือดเราไม่ลดทำไมอ่ะ
時の狭間を漂いながら、
เอาเลือดเราไม่ลดนะครับ ทำไมวะ
自分に足りないものをずっと考え続
เอาโอ้ในเรื่องบังคับแล้วนะครับ
け、奴らにとって俺にないもの、それは
โอเค
どんな強敵にもひるまず立ち向かう
มันบังคับแล้วนะครับคือเนื้อเรื่อง
飽くなき闘志。
ผมไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ
最初から強大な力を持って生まれた俺にはない魂の叫びだ。もはや最強とは名乗るまい。俺はこの戦いで俺自身の限界を超える。
限界を超えた反動でオーバーヒートしているわ。止まりなさい、ミラ。それ以上は危険よ。
ตอนนี้มินละ กำลังจะเป็นบ้าแล้วมั้ง
私の声が
รู้สึกว่ามินละเขาจะคลั่งแล้วนะครับ
届いてない。このままじゃコアが暴走してこの宇宙ごと吹き飛んでしまう。今のうちに逃げる。
อืม
いえ、どれほどの爆発になるかわからないわ。爆発が次元を突き抜けてこの卵が壊れでもしたら仕方ないわ。ちょっとあなた、
อ่ะคุยกับเราแล้ว
ミラを早く止めないと共倒れになるわよ。わ、私も手を貸すわ。早くミラの活動を停止させてちょうだい。
ก็คือมิโทวะจะช่วยเรานะครับ โทวะจะช่วยเรานะครับจากการมิล่าเพราะมิล่าตอนนี้เขาคลั่งไปแล้วนะครับไม่ได้ยินเสียงโทวะด้วย ตอนนี้เขาคลั่งแล้วนะครับ อือหือโอ้โหมึงมาถึงปล่อยพลังอัดกูเลย มึงก็เกินไปไหม เดี๋ยวนะมันอยู่ไหนวะ โอ้ไม่อัดกูอีก
いい
อย่าพึ่ง
と教え。
อย่าพึ่งอย่าพึ่งแล้วทำไมมันกิ้งหลบไม่ได้วะท่านี้ ไม่ไหวแล้ว
これがスーパーサイヤ人スリー。
นี่แหละคือ ซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สามนี่ไป ยัดเข้าไปพลังคลื่นเต่าสถานฟ้า
いい。
ไม่โดน โอ้โหมันเอาบาเลียกันน่าเกลียดมาก ไปไหนวะมองไม่เห็นพลังคลื่นเต่าสถานฟ้า เฮล
いい。
เลเวลผมมันเกินแล้วไง เอื้อชาลอสอะไร
自分でリミッターを外して故障しちゃうなんて、
อ่าเธอจะ
最後の最後まで役に立たないわね。コアを取り出して修理しないと。
ตัวจำกัดของคุณเองได้อย่างไร ฉันจะต้องเอาแก่นของเธอออกมาซ่อมแซมใหม่
その必要はない。
ฮึ อะไรวะ
俺はお前の設計を超え、
ฉันเติบโตมาเหนือรูปของเธอแล้ว
自分の道を歩み出した。
ตอนนี้ฉันเดินได้เองแล้ว
俺は俺という存在を超える。
ฉันจะพักยังอะไร
お前という
กลัวฉันเองอะไรวะเนี่ย
創造主を飲み込んでな。
โดยการดูดซับผู้สร้างของตัวเองซะมิล่า
ミ、ミラ。そんな、私が作ったものなのに、
แต่แต่แต่ฉันฉันแหละที่ทำให้ เธอเป็นแบบนี้นะ
裏切るなんて。
เธอจะหันกลับมา
あんたの
ก็คืออะไรวะอ่ะ
失敗さ。
เธอไม่ใช่อะไรล้มเหลวฮะ
い異常なエネルギー反応です。
กำลังได้รับการอ่านพลังงานที่ผิดปกติหมายความว่าไงวะ What the fuck is that มึงฟิวชั่นกันได้ด้วยเหรอ What the heck ฟิวชั่นกันได้ด้วย
とてもいい気分だ。
รู้สึกวิเศษมากเลย
おい、聞こえとるか。
เฮ้ยฉัน
こやつは時々の卵のパワーを吸収してしもうた。
ได้ยินเสียงฉันไหม เขาดูดซับพลังทั้งหมดจากไข่โทกิโทกิไป
もうわしらの手に負える相手じゃない。
ไม่มีอะไรที่เราจะทำให้เพื่อหยุดเขาได้แล้ว
早くどこかに逃げるんじゃ。
เอาชิบหายแล้วอย่างนี้กูตาย ตายแน่เลย เอามือไข่วะนะ
諦めんな。まだ早えよな。
มันเร็วเกินไปที่จะยอมแพ้นะ ใครอะ ต้องเป็นคนนี้ใช่ไหมโกคูโอ้ my god โกคูมาช่วย เอาว่าเขามาช่วยว่ะ โอ้แล้วดู รวมร่างกันขนาดนี้โกคูบอกเอาปะอืมแปลงร่างเลยโอ้โห
悟空さん、
คุณโกคูเหรอ
どうしてそこに？
นี่คุณไปที่นั่นได้ไง
ウエスさんに頼んで送ってもらったんだ。
อ๋อให้บิทพามาเข้าใจละ
これは今までの借りは返せんな。
เอาละถึงเวลาต่อสู้แล้ว
今度はオラがおめえを助ける番だ。
มาเลย เออซุปเปอร์สยาที่เหลือสองก็คือสาม
これがスーパーサイヤ人
自分でも信じられない。
อืม
力が湧き上がってくる。
เอ้าไปไหนวะ เออโดนถีบอีกแล้ว
最強である使命も創造主の命令もない。
เออไปไหนวะ
これが自由というものか。
กันเก่งจังวะ
今の俺のある
เอาไปกินเอาหลบได้อีกซุปเปอร์พลังขึ้นเตา
お前たちに勝ちたいというその思い。
ตั้งให้ใหม่เลย
サイヤ人の底知れない強さ。
ชาร์จก่อน อะไรอะ
いや、
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
お前たちの強さを尊敬してい
อะไรอะ โอ้โหที่ท่าโคตรโกง
る。だからこそ
ไปไหนวะเฮ้ยใช้ท่านี้ละกัน
倒す。
なんだこれは。信じられないほどのパワーだ。
กันก่อน เออไม่ได้แดกหรอก
悟空、
ไอ้วับมาต่อยเลย
わっと声聞こえんかったのか。
ไปไหนวะ
瞬間移動で帰ってくるんじゃ。
เอ้าเบรกแตกอย่างนี้สวยสิครับซุปเปอร์พลังคลื่นเตา
へへへ。そう言うなよ、じっちゃん。リレーとかなんとか、オラにはよくわか
ชาร์จก่อน ขอชาร์จก่อน
んねえし、こいつがとんでもねえのもよくわかんけんど。
มา มา โอ๊ยโอ๊ย
でも、こ
สวัสดีครับโอ้โห
こで戦わねえ理由にはなんねえ。それに、こいつと戦ってっと、ワクワクしてしょうがねえんだ。
สวยงามมาก โอ๊ย มันต่อยเร็วจังวะ พลังคลื่นเตาสถานฟ้าเอาเอาเสื้อเสื้อนางอะไรอะท่าอะไรอะ หลบได้ไหมก็หลบได้นี่หว่าท่าไม่เห็นโหดอะไรขนาดนั้น ไม่
嬉しいぞ。
มาขอจับหน่อย
ここまで食い下がってくれるとは。
นี่ ชาร์จก่อนโอ้โห
だが、もっと、
โอ้ยจับเบี่ยงโอ้
もっとあがいてくれ。
my god โอ้กิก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 
まだ終わってねえ。
ซุปเปอร์พลังคลื่นเตา
見てんのかさ。こっちの言葉で。
นี่ จบ
何？
อะไรกัน เอาวะอะไร
いや
เฮ้ยฮึบเอาหมัดมังกร ปึ๊บโอ้
やれ
เอาเลย อ่าลัง คลื่นเตา เฮ้ย เฮ้ยยัดเท่เท่จัด นี่นี่แปลว่าฉันแพ้งั้นเหรอ
負ける。もっとお前たちと
ฉันหวังว่าเราจะได้ต่อสู้กันมากขึ้น
戦いたかった。とは、
โก
すまない。
ฉันขอโทษนะ อืม ก็คือมินลาเขาไอ้นี่ครับเขาผิดหวังในตัวเองนะครับที่เขาไม่สามารถแกร่งกว่าเราได้นะครับทั้งที่เขาก็สามารถดูดดูดพลังดูดพลังจากคนนู้นคนนี้มาเติมตัวเองได้แต่ว่า เขาก็ยังไม่แข็งแกร่งเท่าเรานะทั้งที่เราแบบไม่ได้เติมพลังจากใครอะแต่แค่แบบ แข็งแกร่งขึ้นมาได้ยังไงด้วยพลังที่แบบมหาศาลมากๆกูคือชาไซย่ากูเก่งจะตายเรื่องเพิ่มพลังให้ตัวเองเนี่ย
これで全て解決じゃの。
อ่าฉันคิดว่าคงเป็นจุดสิ้นสุดของเรื่องนี้ซะแล้วล่ะ
ええ、これでしばらくは静かに歴史を見守る仕事に戻れそうです。
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ ผมคิดว่าเราสามารถเฝ้าดูประวัติศาสตร์ได้อย่างสันติภาพพักหนึ่งแล้วนะ
しばらくはか。
สักอ่าเอามาเนี่ยแค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละ
また悪いやつが出てくるかもしれませんが、
จะต้องมีคนพยายามรบกวนประวัติศาสตร์อีกครั้งแต่เป็นหน้าที่ของเราที่จะหยุดมันเอาไว้
それに立ち向かうのが俺たちの仕事ですから。
ほほほ、これからも修行あるのみっちゅうところか。
อ่าเส้นทางแห่งการฝึกฝนไม่มีวันสิ้นสุดใช่ไหมล่ะ
俺はまだまだ実力不足です。
ผมยังต้องก้าวไปอีกไกลเหตุการณ์เหล่านี้สอน
今回もそれを思い知らされました。
ผมมากมาย
なに、心配するな。
ตอนนี้ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว
お前さんには仲間がおるんじゃからな。
นายจะไม่ได้อยู่คนเดียวในการทำสิ่งนั้นอีกต่อไป เย่
はい。
มีเราอยู่ครับและกูสภาพกูเจ็บขนาดนี้ไม่ให้กูไปรักษาก่อนวะ
だからこれは食べるものじゃないの。
บอกแล้วว่าอันนี้กินไม่ได้
卵焼きなんてもってのほかだからね。
ทำไข่เจียวนี่คงบ้านี่เอาจะเอาไปทำไข่เจียวกินแล้วเหรอกี้เอากูกู
なんかうまそうに見えんだよな。
ต้องยอมรับว่าดูน่าอร่อยจริงๆอะนะ
何のためにみんなが頑張ったと思ってるのよ。
คิดว่าเราสู้เพื่ออะไรอยู่
ミラよりタチが悪いわね。
ฮะ ฉันสาบานเลยเธอแย่กว่าอะไรนะแย่กว่ามิลล่าซะอีก
わりわり。
อ่าเราขอโทษที
あ、みんな、ヤッホー。
อ่าว่าไงทุกคน
そろそろ卵から新しい宇宙の時間が生まれるわよ。
ใกล้ถึงเวลาที่จักรวาลใหม่จะฝักออกมาจากไข่แล้วจักรวาลใหม่เลยเหรอ
みんなで見ていかない？
เราทุกคนควรไปดูกันนะ
記念すべき瞬間ですね。ぜひ。
โอกาสแบบนี้หายากมากเลยนะครับ
はてさて、次はどんな歴史が紡がれていくのやら。
โอเค เอาละเราจะได้เห็นประวัติศาสตร์รูปแบบไหนเกิดขึ้นในปัจจุอ่าปัจจุบันนี้กันนะ
すげえやつがたくさん出てくっといいな。
เราหวังจะมีนักสู้ที่แข็งแกร่งมากมายแค่คิดอืมก็
なんか俺は。
ワクワクしてきた。
รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาเลยใช่ไหม
じゃろ？
ちっちゃん、先に言うなよ。
อ่าดูสิอย่าขโมยบทของผมได้ไอ้บทของเราได้ไหมอ่ะอ่า หัวเราะกันทั้งแก๊งโอเคก็สงบสุขแล้วอ้าวจบแล้วจบแล้วนะครับสำหรับ Dragon Ball Xenoverse ทู Revamp นะครับโอ้โห skip เรื่องได้ไหม skip ไม่ได้นะ น่าจะปล่อยไปยาวๆ แต่ก็เนื้อเรื่องก็เหมือนเดิม น่าจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แค่ แค่ผมใส่ mod ใส่ mod Revamp ไอ้ห้าจุดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์มา ไม่ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าไปโหลดได้นะครับ มันจะมีบางฉากที่เปลี่ยนไปอยู่นะครับ แต่ว่าบางฉากก็เหมือนเดิม ผมก็หวังว่าจะมีอะไรมากกว่านี้ แต่ก็หวังสูงไปนะ ก็มันก็เท่าเดิม
サンキュー、ウィスさん。
ขอบคุณมากเลยนะ
おかげで助かっ
คุณวิส
たぞ。
อ่าเราช่วยชีวิต
終わったようですね。
ไอ้บุดบิดเลยอะ
それではさっさと帰りましょう。
ฉันจะแนะให้กลับบ้านดีกว่า
あまり長い間違う時代をうろうろするものじゃありませんからね。
มันก็ไม่ใช่ความคิดที่ดีหรอกนะ
そうなんか？今回のお祝いすっから
จริงเหรอ ฉันได้ยินมาว่าจะมีการจัดเลี้ยงเกิดขึ้นน่ะ
ごちそう出るって聞いたんだけど。残念だな。
น่าเสียดายจังเลย
どうしてそれを早く言わないのですか。
え？
เออทำไมคุณไม่บอก
道理でさっきからビルス様の姿が見えないと思いましたよ。
ฉันให้เร็วกว่านี้นะ ผมคิดว่าท่านบิลุตไม่อยู่อย่างแปลก
ささ、そうと分かれば行きましょう行きましょう。
あ、ちょ、ちょ、ちょっと待って。
ๆ เอาล่ะ ตอนนี้ว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว มาเริ่มกันเลย
ちょっと。
<laughs> มีฉลองเกิดขึ้นนะครับ โอ้โห อย่างฮาเอ้ย ผมถ่ายไว้หรือเปล่าเนี่ยแป๊บนึง
どれどれ。うん。
ผมขอต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนอ่าถ่ายไว้อยู่ โอ้
うん、どっちもいいんじゃない？
อ่า อร่อย อันนี้ก็หื่น คนหนึ่งก็กิน คนหนึ่งก็หื่น
ああ、悪い悪い<laughs> 悪い悪い。
เอ อ เออฉันขอโทษทีนะ
どこの誰なの？僕の大切なおやつの時間を邪魔する
ฉันสงสัยว่าอะไรจะโง่ปานนี้
おバカさんは。
いやー、
มารบกวนเวลาอาหารของฉัน
ビルス様。
ท่านบิรุต
あ、老いぼれ海洋神か。
อืมอ๋อนายเองเหรอ
こ、こ、これはこれはビルス様。
ท่านผู้เฒ่าไคโอ
なんじゃ、またこっちに
ลอร์ดบิรุตเองเหรอ เอาไปเกียรติว่าที่ได้พบ
時々の卵が帰ったお祝いをするんだって。ちょっと覗いていこうと思ってさ。
ฉันได้ยินมาว่า นายกำลังเฉลิมฉลองการกลับมา
卵ごと時の巣を破壊しようとしてたくせにの。
だから全部聞こえてるからね。
คุยไปไม่ทันแล้วอ่านไม่ทันแล้ว
君の独り言は声が大きすぎるんだ。わざとなのか？
เอาสังงั้น ขึ้นแล้ว
いいだろう。そこまで言うなら
ฉันจะทำลายกาแล็กซี่เพื่อสิ่งนี้
今度こそ破壊してやる。
น้อยกว่ามากรู้ไหม ฉันแค่ทำลายแกแทน เอ๊ะ
どうぞお二人とも召し上がれ。
อ่า นี่เลย
どれどれ。
อ่า มีงี้ขายด้วยเหรอ
さあ、
เอาละ
願いを言え。
ขอพรของเจ้ามา
どんな願いでも叶えてやろう。
ข้าจะประดานปรารถนาให้ได้ทุกสิ่ง เอาอะไร
別にシェンロンに頼まないで私が作ってもいいんだけど。
นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราควรนำไปให้เสีย
え？
โทกิโทกิ
うーん、そうね。
ฉันรู้แล้วโอเค
全員分用意するのはさすがに大変だし、
ก็คือจัดปาร์ตี้อะ
頼んじゃいましょうか。
こりゃ、ドラゴンボールを軽はずみに使いおってからに。
หลังบนไม่ได้มีไว้
まあまあいいじゃないか。せっかくのおめでたい日なんだからさ。
そうですね。では、
ได้โอกาสในการเฉลิมฉลองแล้วโอเคแล้วเราลุยเลย
ここにいるみんながお腹いっぱいになるくらいのとびっきりのごちそうを出してちょうだい。
たやすいことだ。
แต่ละคนนี่เอาดราก้อนบอลมาขอพรได้แปลกมากแต่ว่ามันเหมาะนะครับที่จะเอามาฉลอง มันจะได้ไม่เสียเวลาทำด้วยไงครับ ขอดราก้อนบอลปุ๊บได้หมดเลย
ウィス、やっぱり寿司はうまいぞ。あいついつの間に。
โกคูนี่กินจุจริง
一時はどうなるかと思ったけど、あなたたちのおかげで助かったわ。トランクスもね、いつもありがとう。
いえ、
อืมขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะทรัง
皆さんのおかげです。悟空さん、
อ่าไม่หรอกครับได้รับความช่วยเหลือจากทุกคนมาก
さっきからどうかしたんですか？
อ่าคุณโกคูมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าครับ
いやー、ずっと気になってことがあってさ。
ไม่หรอกฉันแค่สงสัยเรื่องบางอย่างขึ้นมาน่ะ
何ですか？
おめえたちって結局どっちが強いんだ？
อะไรเหรอครับ นี่ หนึ่งในพวกเธอใครแข็งแกร่งกว่ากันนะ
そ、それは、
อืมผมทำอย่างนี้
やっぱり
มานานแล้ว
先輩の方が。
何言っとんじゃ、そうとも限らんじゃろうが。
นั่นไม่ได้หมายความว่า นายเป็นนักสู้ที่ดีกว่านะ
悟空だって兄貴より強くなったんじゃからな。
ฉันหมายถึงก็โกคูแข็งแกร่งกว่า
どっちかしらね。
พี่ชายของเขาใช่ไหมเออ
そんなの戦ってみればわかることじゃありませんか？
เชียร์เร็วจัดเลยอ่านไม่ทัน
だよな、やっぱそうこなくちゃ。
อ้าวแม่งจะต่อยอะ
よーし、かかってこい。
ちょっと待て、どうしてそうなるんだ。
เดี๋ยวผมเห็นอะไรแป๊บๆ
この場合戦うのはこの二人だろ。
กูเจ็บขนาดนี้ยังไม่พากูไปโรงพยาบาลอีก
お前はおとなしく見学していろ。
ไอ้เวรเอ้ย
え？そんなんつまんねえじゃねえか。
おお、悟空さんたら。
เมื่อกี้กันใครเห็นนะครับตัวผมยังเจ็บอยู่เลยนะครับ ยังเจ็บอยู่เลยอ่ะไม่พาไปรักษาก่อนวะ โอเคครับท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าครับว่าจะเป็นเกมอะไรโอเคเอาไว้เจอกันใหม่เชา